สวัสดีครับ พบกับพวกเรา Random Movie เรื่องราวของอาจารย์ยิปมันที่เดินทางมาจนถึงช่วงปลายทางของการต่อสู้ อายุของเขาเริ่มโรยลา และสุขภาพก็ยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆ แถมยังต้องคอยรักษาความสัมพันธ์กับลูกชาย ที่ไม่ค่อยดีหลังจากที่ภรรยาจากไป หลายๆ อย่างไม่มีอะไรง่ายเลยในชีวิตของเขา และเขายังต้องพิสูจน์ให้ทุกๆ คนได้รู้ว่าหมัดยงชุนนั้นก็เป็นการต่อสู้ที่ไม่เป็นรองใครบนโลกใบนี้ เขานั้นจะทำเรื่องราวทั้งหมดได้ดีสักแค่ไหนมารับฟังกันเถอะครับ ที่เมืองซานฟรานซิสโกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ การแข่งขันคาราเต้นานาชาติ เป็นการแข่งขันระหว่างบรูซลีกับนักกีฬาชาวต่างชาติ ในการแข่งขันครั้งนี้อาจารย์ยิปมันก็มาดูการแข่งขันด้วย เขาบินตรงมาจากฮ่องกงเพื่อมาดูการแข่งขันของบรูซลี เรื่องราวก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งเดือน อาจารย์ยิปมันเข้ารับการตรวจสุขภาพ ผลที่ออกมาก็คือเขานั้นเป็นเนื้องอกชนิดร้ายแรง ถึงจะเป็นแค่เพียงระยะแรกๆ แต่มะเร็งที่เขาเป็นนั้นลุกลามอย่างรวดเร็ว แพทย์แนะนำให้อาจารย์ยิปมันเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลที่มีรูปแบบการแพทย์สมัยใหม่ และห้ามเขาสูบบุหรี่อีก เรื่องนั้นน่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับอาจารย์ยิปมันเช้าวันถัดมาบิลลี่ชายหนุ่มชาวต่างประเทศ ซึ่งเขานั้นก็เป็นศิษย์ของบรูซลีที่ตอนนี้ไปเปิดสำนักอยู่สหรัฐอเมริกา วันนี้เขาเดินทางมาเพื่อตามหาอาจารย์ยิปมัน เพราะบรูซลีนั้นอยากจะให้อาจารย์ยิปมันไปดูการแข่งขันคาราเต้ที่ซานฟรานซิสโก เขาเตรียมตั๋วเครื่องบินมาให้ด้วย แต่อาจารย์ยิปมันไม่สะดวกที่จะเดินทางในครั้งนี้ เขาจึงตอบปฏิเสธไป ถึงอย่างนั้นบิลลี่ก็ฝากตั๋วเครื่องบินกับลูกศิษย์เผื่อว่าอาจารย์ยิปมันจะเปลี่ยนใจยิปจินลูกชายคนโตของอาจารย์ยิปมัน เขามีเรื่องชกต่อยที่โรงเรียน และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ครูใหญ่จึงต้องเรียกพบผู้ปกครอง และขอให้ยิปจินย้ายโรงเรียน ถึงแม้ว่าอาจารย์ยิปมันจะขอร้องยังไง ทางโรงเรียนก็ไม่ยอม เพราะว่าเคยตักเตือนไปแล้ว แต่ความสัมพันธ์ของยิปจินและอาจารย์ยิปมันนั้นเหมือนจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ในเมื่อที่โรงเรียนไม่ให้ยิปจินเรียนที่นี่แล้ว ตอนนี้คงจะเหลือทางเลือกอีกไม่มากสักเท่าไหร่ ใครๆต่างพากันแนะนำให้ยิปจินไปเรียนต่อที่อเมริกา อาจารย์ยิปมันคิดไตร่ตรองดูดีแล้ว เขาจึงตัดสินใจส่งลูกชายไปเรียนที่อเมริกาเพื่ออนาคตที่ดีของยิปจิน ซึ่งอาจารย์ยิปมันจะไปสำรวจพื้นที่และดูโรงเรียนให้ยิปจินก่อน ก่อนจะไปเขาให้จ่าบ๊อบมาคอยดูแลยิปจินที่อยู่บ้านในระหว่างที่เขาไม่อยู่ แต่ยิปจินไม่อยากจะเรียน เนื่องจากเขาเรียนไม่เก่ง เขาอยากจะเป็นอาจารย์สอนกังฟูเหมือนกับพ่อ ทั้งสองคนจึงเริ่มทะเลาะกัน อาจารย์ยิปมันเผลอตบหน้าลูกชายไปหนึ่งครั้ง จ่าบ๊อบจึงต้องรีบห้ามทั้งสองคน ไม่อยากให้บานปลายไปมากกว่านี้อาจารย์ยิปมันบอกว่าในช่วงที่เขาอยู่อเมริกานั้น เขาจะโทรกลับมาทุกๆวันตอนสี่ทุ่ม อยากให้ยิปจินหรือจ่าบ๊อบอยู่รอรับโทรศัพท์ อาจารย์ยิปมันเริ่มออกเดินทางไปยังอเมริกา เขาไปลงที่เมืองซานฟรานซิสโก ที่นั่นอากังที่ทำงานหนังสือพิมพ์จากภาคก่อนๆ มารอรับเขาด้วย เขาไม่ได้อยากมาด้วยตัวเอง แต่ที่ทำงานส่งมาเขาจึงต้องมา ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้แย่ไปซะทั้งหมด หลายๆ คนก็ส่งลูกหลานมาเรียนที่อเมริกาเช่นกันการที่ยิปจินจะได้มาเรียนอเมริกานั้น เขาจำเป็นต้องได้รับหนังสือรับรองจากผู้ที่อยู่อาศัยในอเมริกาซะก่อน อาจารย์ยิปมันอยากจะให้สมาคมชาวจีนในอเมริกาออกใบรับรองให้ แต่อากังบอกว่าประธานหวานจะขอพบกับอาจารย์ยิปมันซะก่อน แล้วจะตัดสินใจเรื่องการออกหนังสือรับรองให้กับยิปจิน พวกเขาจึงตรงไปที่สมาคมชาวจีนที่ไชน่าทาวน์ ที่สมาคมชาวจีนเป็นสถานที่รวมตัวกันของอาจารย์ฝึกกังฟูชาวจีนที่ย้ายมาอยู่อเมริกา แต่ละคนก็มีสำนักเป็นของตัวเองที่ไชน่าทาวน์แห่งนี้ ที่นั่นมีอาจารย์หลอที่ย้ายมาจากฮ่องกงอีกด้วย ส่วนประธานหวานที่เป็นประธานสมาคม เขานั้นเป็นเจ้าของสำนักไทเก๊ก อาจารย์ยิปมันกำลังจะขอบคุณประธานหวานที่จะเซ็นใบรับรองให้กับเขา แต่ประธานหวานยังไม่ได้เซ็นใบรับรองให้กับอาจารย์ยิปมัน เพราะเขานั้นไม่ค่อยพอใจที่บรูซลีลูกศิษย์ของอาจารย์ยิปมันรับศิษย์ที่ไม่ใช่ชาวจีน แถมยังเขียนหนังสือให้ความรู้วิชากังฟูเป็นภาษาอังกฤษให้กับชาวต่างชาติอีกด้วย ซึ่งการทำแบบนี้มันผิดธรรมเนียมประเพณีที่เคยทำกันมาไหนจะเรื่องการเข้าแข่งขันคาราเต้อีก แบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติกังฟู และอาจารย์สอนวิชากังฟูที่นี่ ประธานหวานอยากให้อาจารย์ยิปมันอบรมสั่งสอนลูกศิษย์และจัดการกับเรื่องนี้ แต่อาจารย์ยิปมันแสดงความคิดเห็นว่าการสอนกังฟูกับชาวต่างชาติก็ไม่เห็นจะแปลก การที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักวิชากังฟูไม่ดีตรงไหน เขายังเห็นด้วยกับสิ่งที่บรูซลีทำ พวกเขาจึงถกเถียงกันอยู่นาน ประธานหวานอยากให้อาจารย์ยิปมันจัดการกับเรื่องนี้ให้ได้ และเขาจะเซ็นในหนังสือรับรอง เขาส่งแก้วชาให้กับอาจารย์ยิปมันผ่านกระจกกลมที่กลางโต๊ะที่หมุนได้ แต่อาจารย์ยิปมันยังคงเห็นด้วยกับบรูซลีและไม่ยอมรับข้อเสนอ เมื่อคิดเห็นไม่ตรงกัน พวกเขาจึงปะทะฝ่ามือกัน ต่างคนต่างดันแผ่นกระจกกลมตรงกลางโต๊ะใส่กัน แต่กำลังภายในของทั้งคู่นั้นถือว่าสูสีพวกเขาดันจนกระจกแผ่นนั้นแตกกระจาย ทุกคนที่เห็นต่างตกใจ ไม่มีใครแพ้ชนะในการประลองกำลังภายในครั้งนี้ ในเมื่อความคิดเห็นไม่ตรงกัน อาจารย์ยิปมันจึงขอตัวกลับไป โดยที่เขาไม่ได้หนังสือรับรองจากประธานหวานอากังบอกว่าหนังสือรับรองนั้นจำเป็นมากสำหรับการเข้าเรียนที่อเมริกา แต่เขาจะหาทางช่วยวิธีอื่น อาจจะให้เพื่อนชาวอเมริกันของเขาเซ็นรับรองให้แทน อาจารย์ยิปมันโทรกลับไปบ้านตอนสี่ทุ่ม จาบ๊อบก็รอรับโทรศัพท์ตรงเวลา เขาอยากจะคุยกับยิปจิน แต่ยิปจินไม่ยอมมาคุย เขาจึงคุยเรื่องอื่นๆกับจาบ๊อบในวันนี้ โยนาเธอเป็นลูกสาวของประธานหวาน ถึงพ่อเธอจะเป็นครูมวยกังฟู แต่เธอนั้นเบื่อมากกับการที่จะฝึกฝนกังฟูทุกๆวันแบบนี้ ถ้าให้เต้นเชียร์ลีดเดอร์ยังจะสนุกกว่า แต่เธอก็ต้องฝึกเพื่อขึ้นเวทีแสดงในวันงานใบไม้ร่วง ที่บ้านยังมีกฎอีกหนึ่งข้อก็คือต้องพูดภาษาจีนเท่านั้นเวลาอยู่บ้านอากังพาอาจารย์ยิปมันมาพบกับคุณไลท์เพื่อขอให้เขานั้นเขียนจดหมายรับรองให้อาจารย์ยิปมัน แต่คุณไลท์ไม่ยอมเซ็นใบรับรองให้ เพราะว่าเขาไม่ได้รู้จักกับอาจารย์ยิปมันเลยแม้แต่น้อย เขาจะไม่ยอมเสี่ยงกับเรื่องนี้ อาจารย์ยิปมันก็เข้าใจในเหตุผลดี หลังจากนี้คงต้องหาทางอื่นกันต่อไป อาจารย์ยิปมันมาดูการแข่งขันคาราเต้ของบรูซลี ซึ่งเขาก็ทำได้ดี แต่ชาวต่างชาติบางคนไม่ค่อยชอบวิชากังฟูของจีนสักเท่าไหร่ พวกนั้นคิดว่าบรูซลีคงจะจัดฉากเรื่องการต่อสู้ขึ้นมา เพื่อให้ดูเก่งเกินจริง แต่บรูซลีก็ไม่ได้สนใจ เมื่อเห็นว่าอาจารย์ยิปมันนั่งอยู่ในสนามด้วยบรูซลีก็ดีใจมากที่อาจารย์ตอบรับคำเชิญของเขา เนื้อเรื่องก็จะบรรจบกับตอนแรก อาจารย์ยิปมันกับบรูซลีนั่งคุยกันที่ร้านอาหาร พวกเขาคุยสารทุกข์สุขดิบกัน ไม่นานลูกศิษย์ของบรูซลีก็เข้ามาที่ร้านอาหารด้วย ในนั้นก็มีบิลลี่และฮาร์ดแมนที่สนใจในกังฟูมาพูดคุยด้วย ฮาร์ดแมนสนใจจะนำกังฟูจีนไปช่วยสอนในหน่วยนาวิกโยธินสหรัฐที่เขาทำงานอยู่ เขารู้สึกถึงความสามารถของกังฟูจีน และประโยชน์ที่นาวิกโยธินจะได้รับ ระหว่างที่ทุกคนคุยกันอยู่ กลุ่มนักสู้คาราเต้ก็เข้ามาทักทายฮาร์ดแมนกับเพื่อนๆของเขา รวมถึงบรูซลีด้วยว่ากังฟูของพวกเขานั้นมันปลอม ใช้งานไม่ได้จริงๆ เมื่อท้าทายกันแบบนี้ก็ต้องสู้กันดูสักหน่อย ทุกคนออกมาด้านนอกร้าน และคนที่เข้าไปต่อสู้ก็คือบรูซลี เขาสู้กับนักสู้คาราเต้สามคนพร้อมกัน และเอาชนะไปได้อย่างง่ายดาย ที่นั่นยังมีหัวหน้าแก๊งคาราเต้ออกมาอีก เขามาท้าทายบรูซลีให้ต่อสู้ ดูท่าทางของเขาโหดมาก เขาสามารถถีบประตูเหล็กจนยุบ กระโดดเตะหลอดไฟที่อยู่สูงมากๆ ได้อย่างสบาย ดูแล้วคนคนนี้ค่อนข้างน่ากลัว การต่อสู้เริ่มขึ้นและบรูซลีก็เป็นฝ่ายได้เปรียบ เขาเตะต่อยนักคาราเต้คนนั้นแบบชิวๆ ขณะที่นักสู้คาราเต้ใช้กระบองสองท่อน ก็ยังทำอะไรบรูซลีไม่ได้เลย และเมื่อบรูซลีแย่งกระบองสองท่อนมาได้ เขาก็ชนะเลย เพราะว่าที่ผ่านมากระบองสองท่อนนั้นเหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวของบรูซลี ยิ่งเขาได้ใช้มันก็ยิ่งเก่ง จนทำให้นักสู้คาราเต้คนนั้นยอมรับในฝีมือของบรูซลี บรูซลีหาคนเซ็นใบรับรองให้กับอาจารย์ยิปมันได้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขาเอง อาจารย์ยิปมันจึงเตรียมเอกสารทั้งหมด และเดินทางไปยังโรงเรียนซัลลิแวนทันที เพื่อยื่นเรื่องให้กับยิปจิน ได้มาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ และมีการนัดหมายกับอาจารย์ใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้ว แต่เนื่องจากอาจารย์ใหญ่ยุ่งมาก อาจารย์ยิปมันจึงต้องนั่งรอโยนาได้รับการคัดเลือกจากคุณครูให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ในช่วงกลางเทอมนี้ แต่เบกกี้เธอนั้นไม่พอใจที่โยนาจะได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ เพราะโยนาเปลี่ยนท่าทางเองโดยไม่ได้ปรึกษาคนอื่นๆ ถึงอย่างนั้นคุณครูก็ยังเลือกโยนาอยู่ดี เพราะว่าคุณครูยังไม่ได้คิดท่ามาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นโยนาไม่ได้ทำผิดกฎ และนั่นทำให้เบกกี้ไม่พอใจมาก เอกสารรับรองที่อาจารย์ยิปมันได้มาจากลูกศิษย์ของบรูซลีที่เป็นทนายความนั้น ยังไม่เพียงพอที่จะรับรองการเข้าเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ ทางโรงเรียนยังคงต้องการให้สมาคมชาวจีนรับรองอยู่ดี เพราะว่าหากมีการจ่ายค่าเทอมช้า หรือไม่ได้ชำระเงินค่าอื่นๆของโรงเรียน สมาคมชาวจีนที่เป็นผู้รับรองจะต้องจ่ายเงินให้แทน แต่ถ้าอาจารย์ยิปมันบริจาคเงินให้กับโรงเรียนจำนวน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์แล้วล่ะก็ เอกสารรับรองก็ไม่จำเป็น เพราะเขาจะได้เป็นกรรมการสนับสนุนเงินทุนให้กับโรงเรียนทันที เรียกง่ายๆก็คือค่าแป๊ะเจี๊ยะของโรงเรียน นั่นทำให้อาจารย์ยิปมันต้องคิดหนัก เบกกี้เข้ามาหาเรื่องโยนาตอนเลิกเรียนที่เธอกำลังจะกลับบ้าน เบกกี้จะไม่ยอมเต้นตามโยนาอย่างแน่นอนพวกเธอจึงถกเถียงกัน แต่เบกกี้ไม่ยอมเลิกลา เธอให้เพื่อนชายของเธอเข้ามาช่วยกันลุมจับตัวโยนาเอาไว้ พร้อมกันกับที่เบกกี้เข้าไปตบตีทำร้ายโยนาที่เดินกลับบ้านเพียงลำพัง เธอไม่มีทางสู้แน่ๆ และกำลังโดนลุมทำร้ายจากนักเรียนคนอื่นๆ เบกกี้อิจฉาโยนาที่ดีเด่นเกินตัวเอง นอกจากจะให้เพื่อนชายคนอื่นๆมาลุมทำร้ายแล้ว เธอยังใช้กรรไกรตัดผมโยนาทิ้งไปด้วย ในตอนนั้นอาจารย์ยิปมันก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาจึงรีบเข้าไปช่วยทันที และเขาก็ได้รับบาดเจ็บที่แขน เพราะว่าใช้แขนกันประตูเหล็กเอาไว้ เพื่อไม่ให้โยนาได้รับบาดเจ็บ สุดท้ายแล้วอาจารย์ยิปมันก็ช่วยโยนาเอาไว้ได้ และไล่พวกนักเรียนอันธพาลกลับบ้านไป แขนของอาจารย์ยิปมันได้รับบาดเจ็บฟกช้ำ โยนาจึงจะพาอาจารย์ยิปมันไปที่บ้านของเธอ เพราะที่บ้านมียานวดแผนโบราณใช้ได้ผลดีเลยทีเดียว เมื่อคุยกันไปเรื่อยๆ อาจารย์ยิปมันจึงรู้ว่าโยนาเป็นลูกสาวของประธานหวาน เบกกี้ก็กลับมาฟ้องแม่ของเธอว่าโดนโยนาทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บแม่ของเธอก็โทรหาพ่อทันทีพร้อมกับให้เขารีบกลับมาบ้านเพื่อจะได้สะสางเรื่องนี้โยนาพาอาจารย์ยิปมันกลับมาที่บ้านเธออยากให้พ่อช่วยเขียนเอกสารรับรองให้กับเขาแต่เมื่อประธานหวานเห็นสภาพของลูกสาวเขาก็รู้ทันทีว่าเธอนั้นไปมีเรื่องกับคนที่โรงเรียนมาประธานหวานอยากจะให้ลูกสาวอดทนกับเรื่องเหล่านี้แต่โยนาบอกว่าคนพวกนั้นอิจฉาเธอที่ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์พร้อมกับยกพวกมาทำร้ายเธอทำไมเธอถึงต้องทนด้วยถ้าเป็นแบบนี้จะฝึกกังฟูไปเพื่ออะไรอาจารย์ยิปมันช่วยพูดอีกคนว่าโยนามีสิทธิ์จะป้องกันตัวจากการถูกทำร้ายประธานหวานบอกว่าหากไม่ได้อยู่ที่นี่ก็คงไม่รู้การที่จะอยู่อเมริกาได้อย่างสันติเป็นเรื่องยากสำหรับเขาเพราะคนอเมริกันชอบมาทำร้ายชาวจีนซึ่งเป็นแบบนี้มานานแล้วอาจารย์ยิปมันอยากให้ประธานหวานลองเปลี่ยนแปลงและออกไปเจรจาเพื่อสันติแต่ดูเหมือนประธานหวานจะไม่ค่อยสนใจกับคำพูดของอาจารย์ยิปมันสักเท่าไหร่เขาท้าอาจารย์ยิปมันต่อสู้ทันทีถ้าต้องการจะได้หนังสือรับรองจากเขาอาจารย์ยิปมันก็ต้องมาต่อสู้แสดงฝีมือให้เห็นการต่อสู้เริ่มขึ้นทั้งสองต่างผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบแต่เมื่อประธานหวานเห็นว่าอาจารย์ยิปมันเจ็บแขนข้างซ้ายเขาก็ไม่ได้เอาเปรียบพวกเขาต่อสู้ด้วยแขนขวาข้างเดียวแต่ก็ยังคงสูสีกันอยู่ในระหว่างที่ต่อสู้กันบ้านทั้งหลังก็เกิดสั่นไหวซึ่งน่าจะเกิดจากแผ่นดินไหวพวกเขาจึงหยุดต่อสู้กันแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ผลแพ้หรือชนะอาจารย์ยิปมันบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการจะต่อสู้เพื่อเอาชนะและการที่ช่วยโยน่ากลับมานั้นไม่ได้หวังจะได้หนังสือรับรองจากประธานหวานแค่อยากช่วยเธอเท่านั้นอาจารย์ยิปมันกลับไปและโทรกลับบ้านตอนสี่ทุ่มเหมือนทุกวันและวันนี้ยิปจินลูกชายของเขาก็ไม่อยู่รับโทรศัพท์อีกเช่นเคยฮาร์ดแมนลากหุ่นไม้เข้ามายังค่ายฝึกที่ฐานทัพนาวิกโยธินแต่จ่าบาตันไม่พอใจที่เขาเอาหุ่นไม้เข้ามาในสถานที่แห่งนี้ตัวของบาตันก็ไม่ค่อยจะเชื่อในความสามารถของกังฟูสักเท่าไหร่แต่ถ้าฮาร์ดแมนพิสูจน์ได้ว่ากังฟูนั้นเก่งจริงด้วยการใช้กังฟูหยงชุนต่อสู้กับคอลินครูฝึกคาราเต้ของกองทัพถ้าฮาร์ดแมนเอาชนะได้เขาจะยอมรับการต่อสู้เริ่มขึ้นบาตันมั่นใจมากว่าฮาร์ดแมนจะไม่สามารถเอาชนะคาราเต้ได้แน่ๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆคอลินเริ่มบุกโจมตีด้วยความดุดันไม่นานคอลินก็เอาชนะฮาร์ดแมนไปได้นั่นยิ่งตอกย้ำว่ากังฟูหรือหยงชุนนั้นไม่เหมาะจะเอาไว้ใช้ต่อสู้จริงๆได้เลยหลังจากที่ฮาร์ดแมนพ่ายแพ้ทหารชาวจีนถูกสั่งให้วิ่งเพิ่มสามสิบรอบส่วนฮาร์ดแมนถูกสั่งให้วิ่งเพิ่มอีกสามสิบรอบเป็นหกสิบเพื่อเป็นการลงโทษในฐานะที่ไม่เชื่อฟังผู้บังคับบัญชาระหว่างที่เขาวิ่งอยู่นั้นบาตันก็สั่งให้เผาหุ่นไม้นั้นทิ้งไปด้วยต่อหน้าต่อตาฮาร์ดแมนเลยทีเดียวตอนนี้เขาทำได้แค่เพียงต้องเก็บความคับแค้นใจเอาไว้เท่านั้นโยนาเอาเอกสารใบรับรองมาให้อาจารย์ยิปมันแต่ว่าพ่อของเธอไม่ได้เซ็นจริงๆเป็นเธอเองที่ปลอมลายเซ็นของพ่อมาให้กับอาจารย์ยิปมันเขามองดูก็รู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่ลายเซ็นจริงๆอาจารย์ยิปมันฉีกหนังสือรับรองใบนั้นทิ้งไปเขาไม่อยากให้เธอทำเรื่องแบบนี้โยน่าไม่แคร์พ่อของเธอเลยเธอคิดว่าพ่อทำทุกอย่างเพื่อความสุขของตัวเองแม้แต่เรื่องการให้โยน่าไปฝึกกังฟูเพื่อแสดงในงานใบไม้ร่วงซึ่งก็เป็นสิ่งที่พ่อเธอชอบพ่อไม่เคยเข้าใจเธอเลยเธอทำอะไรก็ไม่เคยถูกใจพ่อแม้แต่สู้ป้องกันตัวเธอก็เป็นฝ่ายผิดอาจารย์ยิปมันเข้าใจในตัวโยนาดีเลยทีเดียวแต่เมื่อเขาคิดดีๆแล้วทำไมตัวเขาถึงไม่ยอมเข้าใจในตัวยิปจินลูกชายของเขาต่อแต่นี้ไปเขาอาจจะต้องปรับความเข้าใจกับยิปจินให้ได้เมื่อมีโอกาสซึ่งตอนนี้ก็ได้แต่คิดเท่านั้นแค่จะคุยกับยิปจิน ก็ยังไม่อยากจะคุยด้วยเลย อาจารย์ยิปมันแนะนำให้โยนาทำสิ่งที่เธอชอบ หากเธอชอบเต้นเชียร์ลีดเดอร์ก็ไปเต้นโชว์ในงานใบไม้ร่วง แล้วเขาก็จะไปดูที่งานใบไม้ร่วงด้วย โยนาดีใจมาก อย่างน้อยอาจารย์ยิปมันก็เป็นคนที่เข้าใจเธอ แอนดรูพ่อของเบกกี้รีบกลับมาที่บ้าน เขามีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของ ไอ เอ็น เอส หรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือก็คือตม.ในยุคสมัยนั้นอีกด้วย และเมื่อรู้ว่าโยนาเป็นลูกสาวของประธานหวาน สมาคมชาวจีน รวมกับคำยุยงของลูกสาวและภรรยาของเขา ตอนนี้จึงทำให้เขาโกรธ และจะต้องจัดการกับสมาคมชาวจีนอย่างแน่นอนฮาร์ตแมนนำเรื่องการนำกังฟูเข้ามาฝึกในกองทัพสหรัฐไปเสนอต่อนายพลอาร์มสตรอง และเขาก็ดูสนใจมากๆ เขาจึงมอบหมายให้กับฮาร์ตแมนไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมที่งานใบไม้ร่วง หรืองานไหว้พระจันทร์ ในระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันอยู่นั้น บาตันก็เข้ามาพบกับนายพลอาร์มสตรองพอดี แต่นายพลอาร์มสตรองคิดดีแล้วที่จะให้มีโครงการฝึกสอนทหารอเมริกันโดยใช้กังฟู และเขาก็มอบหมายให้ฮาร์ตแมนไปเรียบร้อย บาตันจึงไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องนี้ได้ เขาจึงไปพบกับคอลินทันที และขอให้คอลินแสดงให้ชาวจีนเห็นว่าคาราเต้นั้นเป็นศิลปะการต่อสู้ที่เหนือกว่ากังฟู ฮาร์ตแมนไปเก็บข้อมูลที่งานใบไม้ร่วง เขามีกล้องถ่ายรูปไปด้วย เพื่อถ่ายภาพทั้งหมดที่เกี่ยวข้องที่งานนั้น และเขาก็ได้เจอกับอาจารย์ยิปมัน ทางด้านโยนาเธอก็แต่งชุดเชียร์ลีดเดอร์ไปที่งานใบไม้ร่วงเช่นกัน เมื่อเธอได้เจอกับอาจารย์ยิปมัน เธอก็ดีใจมาก อาจารย์ยิปมันเป็นกำลังใจให้กับเธอ และขอให้โยนาแสดงให้เต็มที่ ตอนนี้เธอพร้อมจะขึ้นแสดงแล้ว ส่วนประธานหวานพ่อของเธอยังไม่ได้ไปที่งาน เขายังคงทำงานอยู่ที่บ้าน และในตอนนั้นเอง แอนดรูก็นำเจ้าหน้าที่จากกรมตรวจคนเข้าเมืองไปหาประธานหวาน พร้อมกับเชิญตัวประธานหวานไปให้ข้อมูลเรื่องผู้อพยพในไชน่าทาวน์ มาแบบนี้ดูเหมือนตั้งใจจะมายัดข้อหากันชัดๆ ประธานหวานจำเป็นต้องตามพวกเขาไป บิลลี่เขาเป็นหนึ่งในพนักงานตม.และเขาก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่แอนดรูทำ แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องทำเนียนไหลไปตามน้ำก่อนเพื่อดูสถานการณ์ ในระหว่างที่ชาวจีนในไชน่าทาวน์กำลังแสดงศิลปะการต่อสู้ คอลลินกับพรรคพวกของเขาก็บุกเข้าไปที่ไชน่าทาวน์ เขาใช้หมัดเดียวทุบก้อนหินจำนวนมากให้แตกทลายลงไป และท้าทายให้ชาวจีนใช้กังฟูขึ้นมาต่อสู้กับเขา อาไก่ที่เห็นท่าไม่ดี จึงจะรีบไปตามประธานหวานมาที่งาน แต่เมื่อกลับไปที่บ้านก็ไม่เจอประธานหวานซะแล้ว เพราะว่าเขานั้นถูกตม.เชิญตัวไปก่อนหน้านี้ อาจารย์หลอเป็นคนแรกที่เข้าไปต่อสู้กับคอลิน แต่เขาก็โดนอัดไม่เป็นท่า หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นอาจารย์กังฟูคนไหนก็สู้กับคอลินไม่ได้เลย ในจังหวะที่คอลินกำลังจะทำร้ายอาจารย์เฉินซึ่งเป็นผู้หญิง อยู่ๆก็มีเท้าของใครบางคนถีบเขากระเด็น และคนคนนั้นก็คืออาจารย์ยิปมัน ถ้าอาจารย์ยิปมันได้ลงมือเองแล้ว เขาก็ใช้เวลาไม่นาน แล้วอาจารย์ยิปมันก็จัดการกับคอลินได้ ชาวจีนทุกคนที่ไชน่าทาวน์โห่ร้องด้วยความยินดี พร้อมกันกับที่ฮาร์ตแมนเอากล้องขึ้นมาถ่ายภาพเก็บเอาไว้ด้วย แต่ก็ยังไม่ใช่เวลาที่จะมาดีใจ เพราะว่าประธานหวานยังถูกจับตัวอยู่ที่กรมตรวจคนเข้าเมือง พวกเขาจึงจะรีบไปช่วยประธานหวาน บาตันที่เห็นคอลินได้รับบาดเจ็บเขาเห็นแบบนั้นก็จะไปจัดการกับคนที่ไชน่าทาวน์ด้วยตัวเองแอนดรูกล่าวหาประธานหวานว่าออกหนังสือรับรองให้กับผู้อพยพผิดกฎหมายซึ่งความเป็นจริงนั้นไม่ใช่เลยแอนดรูที่โกรธแค้นเรื่องของลูกสาวถูกชาวจีนทำร้ายวันนี้เขาจะจับคนจีนทั้งหมดที่ไชน่าทาวน์เขาเตรียมคนและวางแผนมาอย่างเรียบร้อยบิลลี่พยายามคัดค้านแต่เขาก็ถูกสั่งให้ทำถึงอาจารย์ยิปมันจะขอให้บิลลี่ช่วยแต่เขาก็ช่วยไม่ได้ในตอนนี้เขาขอให้ทุกคนอยู่เฉยๆไว้ก่อนและสัญญาว่าจะหาทางช่วยอย่างแน่นอนบาตันไปถึงสมาคมชาวจีนและเริ่มทำร้ายอาจารย์กังฟูที่นั่นทุกคนเขาทรมานอาจารย์กังฟูที่นั่นเพื่อจะตามหาประธานหวานจนได้รู้ว่าประธานหวานนั้นถูกจับตัวอยู่ที่ตม.เมื่อรู้แบบนั้นบาตันก็รีบไปสำนักงานตม.ทันทีเขาเข้าไปและขอให้แอนดูส่งมอบประธานหวานให้กับเขาถ้าแอนดูไม่ยอมแอนดูก็จะต้องซวยแน่ๆเมื่อบาตันได้เจอกับประธานหวานเขาก็ท้าต่อสู้ทันทีการที่คนของเขาใช้คาราเต้ต่อสู้และพ่ายแพ้นั้นมันทำให้เขาขายหน้ามากๆเขาจะต่อสู้กับประธานหวานให้รู้กันไปเลยว่าใครเจ๋งกว่ากันโยนาที่รู้ว่าแอนดูเป็นพ่อของเบกกี้เธอจึงรีบเข้าไปคุกเข่าขอร้องแอนดูทันทีประธานหวานที่เห็นแบบนั้นเขาบอกให้ลูกสาวลุกขึ้นและห้ามคุกเข่าขอร้องพวกอเมริกันอีกเป็นอันขาดตอนนี้เขาเข้าใจโยนาแล้วที่ต้องพบเจอกับความกดดันที่โรงเรียนมานานต่อจากนี้หากทนไม่ได้ก็ไม่ต้องทนและในวันนี้ประธานหวานจะต่อสู้กับบาตันที่ค่ายฝึกนาวิกโยธินอาจารย์ยิปมันพาคนที่ได้รับบาดเจ็บหนีจากสมาคมชาวจีนเพื่อไม่ให้โดนตม.จับพวกเขาพาทุกๆคนไปอยู่ที่สำนักมวยของบรูซลีบาตันกลับไปที่ค่ายฝึกและเรียกให้ทหารทุกคนมารวมตัวกันที่โรงฝึกโดยเฉพาะฮาร์ดแมนให้มาดูการต่อสู้ของเขากับประธานหวานการต่อสู้ของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นและการต่อสู้ครั้งนี้ไม่มีกฎกติกาสู้กันจนกว่าจะไม่ไหวบาตันอาศัยความดุดันหนักหน่วงจากการโจมตีของเขาสู้กับประธานหวานทางด้านประธานหวานเองก็อาศัยความพลิ้วไหวของหมัดไทเก๊กเข้าสู้ช่วงแรกๆนั้นการต่อสู้ค่อนข้างสูสีอาจารย์หวานค่อนข้างจะได้เปรียบซะด้วยซ้ำแต่เมื่อสู้ไปเรื่อยๆบาตันนั้นอึดถึกทนกว่าความเร็วอย่างเดียวไม่พอจะสู้กับความอึดถึกและความทนฮาร์ดแมนขอให้ประธานหวานนั้นหยุดต่อสู้แต่ด้วยศักดิ์ศรีของชาวจีนประธานหวานก็สู้สุดใจและไม่นานประธานหวานก็พ่ายแพ้ในระหว่างที่อาจารย์กังฟูทุกคนพูดคุยอยู่ที่สำนักมวยของบรูซลีฮาร์ดแมนก็โทรมาแจ้งข่าวว่าประธานหวานนั้นต่อสู้จนได้รับบาดเจ็บสาหัสและก็หมดสตินอนอยู่ที่โรงพยาบาลอาจารย์ยิปมันโทรกลับบ้านที่ฮ่องกงอีกครั้งเวลาสี่ทุ่มยิปจินไม่ยอมคุยอีกเช่นเคยอาจารย์ยิปมันตัดสินใจบอกความจริงกับจ่าบ๊อบว่าเขานั้นเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเมื่อจ่าบ๊อบรู้แบบนั้นเขาก็ตกใจมากและตอนนี้ยิปจินก็ควรจะคุยกับพ่อหลังจากนี้ไม่รู้ว่าอาจารย์ยิปมันจะอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่ยิปจินจึงรีบไปคุยกับพ่อทันทีอาจารย์ยิปมันขอโทษที่ไม่เข้าใจและตบหน้ายิปจินเมื่อทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันดีแล้วก่อนจะกลับฮ่องกงอาจารย์ยิปมันขอทำเรื่องที่ค้างคาให้สำเร็จซะก่อนเขาให้ฮาร์ดแมนพาไปที่ค่ายทหารทันทีและเขาจะต้องต่อสู้กับบาตันนี่เป็นสิ่งเดียวที่เขาทำได้ดีที่สุดเพื่อทุกๆคนอาจารย์ยิปมันเดินเข้าไปและท้าทายบาตันต่อหน้าทหารนาวิกโยธินทุกคนการต่อสู้ยังคงรูปแบบเดิมไม่มีกฎกติกาใครร่วงก่อนก็คือแพ้ เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้น บาตันเริ่มบุกเข้าโจมตี อาจารย์ยิปมันอย่างต่อเนื่อง ต่างฝ่ายต่างผลัดกันได้เปรียบเสียเปรียบ บาตันพยายามจะเล็งไปที่จุดอ่อนของอาจารย์ยิปมัน เพราะเขาเห็นว่าอาจารย์ยิปมันนั้นได้รับบาดเจ็บที่แขนซ้าย ในตอนที่อาจารย์ยิปมันกำลังล้มลงไปนอน และจะพ่ายแพ้นั้น บาตันก็พูดจาถากถางอาจารย์ยิปมันไปเรื่อยๆ และดูถูกศักดิ์ศรีของนักสู้ที่ใช้กังฟูคำพูดของเขานั้นไม่ได้ทำให้ทุกคนถูกใจ มีหลายคนที่ไม่ชอบการดูถูกเหยียดหยามของบาตัน แต่หลังจากนั้นอาจารย์ยิปมันก็ใช้แรงฮึดกลับขึ้นมาสู้ได้อีกครั้ง เขาเริ่มอัดบาตันอย่างต่อเนื่องด้วยหมัดยงชุน จนการโจมตีสุดท้ายของอาจารย์ยิปมันนั้นสามารถหยุดบาตันได้โดยที่ไม่มีข้อกังขา อาจารย์ยิปมันเอาชนะบาตันได้ โดยที่เหล่านาวิกโยธินนั้นต้องยอมรับด้วยความเต็มใจประธานหวานเซ็นเอกสารรับรองให้กับอาจารย์ยิปมัน เขาคิดว่าอาจารย์ยิปมันกับลูกชายจะมาอยู่ที่อเมริกา แต่ที่แท้จริงแล้วอาจารย์ยิปมันไม่ได้มา เขาจะส่งยิปจินมาเรียนที่อเมริกาคนเดียว ส่วนตัวเขานั้นอยากอยู่บ้าน บ้านหลังเดิมที่อาจารย์ยิปมันคุ้นเคย บ้านใครก็ไม่ดีเท่าบ้านเรา ก่อนจะกลับฮ่องกง โยนาซื้อยาและของฝากให้กับอาจารย์ยิปมันด้วย จากนี้ต่อไปพวกเขาก็จะเป็นมิตรที่ดีต่อกันอาจารย์ยิปมันกลับมาฮ่องกงครั้งนี้ ยิปจินมีท่าทางที่ดีขึ้น ถึงยังไงยิปจินก็ไม่ได้อยากจะไปเรียนที่อเมริกา เขานั้นอยากจะเป็นอาจารย์สอนวิชากังฟูเหมือนกับพ่อ เมื่อพ่อลูกคุยกันเข้าใจแล้ว อาจารย์ยิปมันก็ยินยอมตามนั้น เขาไม่ได้บังคับฝืนใจลูกชายอีกต่อไป และสอนวิชาหมัดยงชุนให้กับยิปจิน เพื่อสานต่อตำนานของเขาให้ไปต่อ ผลจากการที่อาจารย์ยิปมันเอาชนะบาตันได้ที่ค่ายฝึกนาวิกโยธิน กองทัพสหรัฐจึงเริ่มนำกังฟูเข้ามาช่วยสอนให้กับทหารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมา และนาวิกโยธินสหรัฐได้มีการก่อตั้งโครงการศิลปะการป้องกันตัวตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง จนถึงปัจจุบัน อาจารย์ยิปมันเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งศีรษะและลำคอในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ตอนที่เขามีอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีสำหรับหนังเรื่องยิปมันภาคที่ สี่ ได้รับคะแนนรีวิวจากค่ายต่างๆไปดังนี้นะครับ ไอ เอ็ม ดี บี เจ็ดเต็มสิบ จาก Rotten Tomato แปดสิบห้า คะแนน จากผู้ชมให้คะแนนใน Rotten Tomato เก้าสิบห้า คะแนน จาก Metacritic หกสิบสอง คะแนน ข้อมูลจาก Box Office Mojo หนังลงทุนไป ห้าสิบสอง ล้านเหรียญ หนังทำเงินไปประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเหรียญ ก่อนจากการขอกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ หากใครที่กดแล้วถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์จากพวกเรา ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ฟังเรื่องเล่าก่อนใคร ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ดูคลิปเราจนจบ